สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม คลองที่ผมขุด ไว้เมื่อเดือน ประมาณปลายพฤษภานะครับ ปลายพฤษภาครับ คลองที่ผมขุดน้ำผมยังแปลกใจเหมือนกันครับ ผมใส่จุลินทรีย์ไปแค่ประมาณ10 แกลลอนเองครับ ดูครับ น้ำออกเป็นสีเขียวครับ ผมยังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งนึงจะเป็นสีขาว แต่ที่น้ำนี้เป็นสีเขียวมรกตเลยครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ ก่อนหน้านั้น ผมได้ถ่ายไปแล้วครับ น้ำเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ยังไม่รู้ผลจากการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาปวก แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย ผมใส่ไปครับ อย่างละประมาณ3 แกลลอนนะครับ ทั้งคลองเนี่ยครับ คลองที่ผมขุดเนี่ยครับ น้ำจะเป็นสีเขียวนะครับ ดูได้ครับ ผมแปลกใจว่ามันเขียวเขียวมรกตเลยนะครับ เขียวมรกตเลยท่านผู้ชมชมดูได้ครับ ผลทางการใส่อย่างที่บอกครับ จุลินทรีย์จาปวก จุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แข็งที่ผมใส่ ก่อนหน้านั้นเป็นสีขาวนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นสีขาว ท่านผู้ชมที่ลองไปเข้าไปดูอยู่ทางช่อง YouTube ได้นะครับเห็นงั้นจ่าๆครับ เราไม่ใช่ stand-in นะครับ นี่ของจริงนะครับ ของจริงไม่ต้องอิงนิยายครับ น้ำเต็มคลองนะครับ นี่ครับ นี่พยุงข้างหน้าผมนะครับพยุงนะครับพยุงนี่ประดู่ป่า ผมปลูกเมื่อ2 พฤษภานะครับนี่ครับ ผมปลูกเมื่อ2 พฤษภา ถ้าดูแล้วก็ท่วมหัวแล้วครับผมพาท่านผู้ชมมาชมครับ ฝั่งนู้นก็แฝก ผมปลูกไว้ ผมสั่งแฝกมานะครับอันนี้แฝกออกดอกแล้ว ที่ผมสั่งมา ผมพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆครับ น้ำนี่เขียวเป็นมรกตเลยครับ เขียวจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เขียวเล่นๆ ดูใกล้ๆกันเลยครับนี่น้ำเขียวเลยครับ นะครับ นี่พยุง ติดกับน้ำนะครับ ผม ของผมปลูกติดน้ำนะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง พาท่านผู้ชมมาชมนะครับคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาว พามาดูครับ น้ำมรกต น้ำมรกต เป็นอย่างไร นะครับ เข้ามาชมกันได้นะครับ ครับ นี่ครับพยุง นะครับยิ่งเวิ้งนี้ยิ่งเขียวใหญ่เลยครับดูครับฝั่งว่าสีเขียวเลยครับ เขียวมากๆ นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้เอามาให้สั้นๆ ชั่วคราวครับ การบำบัดน้ำ โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์จาปลวก แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ น้ำมรกตครับ ผมบอกได้เลย นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามชม